กระดุมเม็ดบน หมุดหมายสำคัญที่สุดในบรรดากระดุมทุกเม็ด ถ้าติดกระดุมเม็ดบนผิดที่ เม็ดอื่นก็ไม่อาจติดให้ถูกได้
สวัสดีค่ะ นี่เป็น อี พี แรกของรายการกระดุมเม็ดบน ซึ่งดิฉันจะขอเริ่มต้นด้วยประเด็นท้าทายที่หลายครั้ง เรามักตั้งเป้าหมายในการขึ้นเป็นผู้นำอาเซียนในมิติต่างๆ โดยดิฉันจะเริ่มจากการเจาะความเป็นไปได้ของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ที่ปักหมุดไว้ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออีก ห้า ปีข้างหน้าเราจะขึ้นเป็นผู้นำอาเซียน โดยวันนี้ดิฉันเชิญผู้ประกอบการตัวจริงมาร่วมพูดคุยกับเรา คุณกุลโชค โพพัฒนชัย หัวเรือใหญ่ของ A.I. Technology Group ธุรกิจระดับพันล้าน ที่มีเสาหลักธุรกิจในด้านของการบูรณาการระบบอัตโนมัติ หรือ Automation System Integration ค่ะ ค่ะ สำหรับเป้าหมายที่เราปักหมุดไว้นี้ คุณกุลโชคมองยังไงบ้างคะ
ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำด้านผลิตส่งออก robot ของอาเซียนเนี่ยเบื้องต้นต้องกลับไปดูภูมิภาคทั้งโลกก่อนว่าใครมีมีผู้เล่นรายใดในโลกบ้าง ถ้าตัวเราสามารถแข่งขันได้ในใน sector นั้น แล้วก็ครอบคลุมภูมิภาคนี้ได้เนี่ยก็สมควรเดิน ทีนี้ถ้าเราสมควรทาง financial ว่าเดินได้แล้วเนี่ยก็กลับมาดูความพร้อมทางเทคโนโลยีว่าเรามีความพร้อมทางด้านการออกแบบ robot การผลิตชิ้นส่วน robot เรามี supply chain ที่เหมาะหรือยังเราสร้าง brand image ได้ไหม ถ้าทำอย่างนี้ได้การจะเป็นเป็นผู้นำในอาเซียนเนี่ยก็คงเป็นไปได้เพราะผ่าน feasibility มาแล้ว แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ในเชิงนี้มันมีทางอื่นอีกไหม อันนี้ก็ต้องมาหา option ในการที่จะผลักตัวเองให้ให้เดินหน้าไปสู่จุดที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศครับ เช่นจอยกับใครเพื่อจะเดินหน้าเข้าสู่จุดที่เป็น strategic ที่สำคัญที่เดินได้ครับ ถ้าเป็นระบบ automation ระบบการผลิตอัตโนมัติเนี่ยก็จะถือว่าไทยเนี่ยค่อนข้างจะไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำในอาเซียนได้ เพราะว่าความที่เรามีมีโรงงานผลิตรถยนต์อยู่เยอะ มีชิ้นส่วนอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นจะมี SI ไทยที่ประกอบเรื่องพวกนี้อยู่ แล้วก็supply ให้โรงงานในไทยและส่งออกไป เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นธรรมชาติของอุตสาหกรรม SI ไทยว่าทำตรงส่วนนี้ได้อยู่แล้ว ในในส่วนนี้เนี่ยถามว่าจะมีใครมาแข่งกับเราในอาเซียนไหมตอนนี้ผมยังมองว่าไทยไทยยังได้เปรียบอยู่นะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นเรื่อง robot ปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้แข่งกับอาเซียนแล้วเราแข่งกับโลกครับ เราแข่งกับผู้ผลิตจากยุโรปเราแข่งจากผู้ผลิตจากจีน เราแข่งผู้ผลิตจากญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นต้องกลับมาดูความพร้อมของตัวเราก่อนว่าเราเราพร้อมที่จะไปแข่งตรงนั้นไหม ทำอย่างไรถึงจะพร้อมภายในเวลาเท่าไหร่ ครับ อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งเลยครับ
แล้วเวียดนามที่ขึ้นชื่อเรื่องซอฟต์แวร์จะมีโอกาสแซงไทยไหมคะ
คืออันนี้อาจจะเป็นความท้าทายอีกอันหนึ่งก็คือว่าการจะทำระบบ automation เนี่ยมันจะมีสองส่วน ส่วน อันที่หนึ่งส่วนที่เป็น mechanic เป็นฮาร์ดแวร์ซึ่งอันนี้มันหมายถึงภาคเรื่องความแข็งแกร่งความคงทนการใช้งานโดยไม่เสียหาย ซึ่งภาคพวกนี้เราเราได้เปรียบอยู่นะฮะซึ่ง ถ้าถ้าไม่สามารถทำภาคนี้ได้เนี่ยก็จะไม่มีฮาร์ดแวร์ที่จะไปทำการผลิตจริงได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ย คือซอฟต์แวร์เนี่ยประเทศไทยก็ไม่ได้ด้อยนะฮะ อย่างอย่าง อย่างขบวนการปัจจุบันที่เราพัฒนาอยู่ใน A.I. Tech เนี่ยก็คือสามารถใช้ image recognition ของ artificial intelligence เอ ไอ เนี่ยมาทำการคัดเลือก เป็นต้นว่ากุ้งแห้งหรืออะไรเนี่ยในการ inspect ว่าอันไหน เอ็น จี ไหนโอเคได้ speed ที่รวดเร็ว เพราะฉะนั้น add on ระหว่างฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์กับ เอ ไอ เข้าไปด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าเราประเทศไทยมีความพร้อมนะฮะคือเราไม่ได้มีข้างเดียว ข้างฮาร์ดแวร์ก็มีข้างซอฟต์แวร์ก็มี ทีนี้ประเทศรอบๆเราที่ยังยังอาจจะเรียกว่าไม่ได้มาทางด้านการผลิตเครื่องจักรหรือ SI โดยตรงเนี่ยการจะมีซอฟต์แวร์ข้างเดียวเนี่ยโดยที่ฮาร์ดแวร์ไม่แข็งแกร่งเนี่ยก็อาจจะทำให้เดินเดินลำบากกว่านิดนึง นะฮะแต่ว่าการที่มีส่วนผสมพวกนี้ให้ครบ และประเทศไทยก็มีพวกนี้ครบเนี่ยผมมองว่าประเทศไทยก็ยังยังเดินหน้าได้ดี แล้วก็ถ้าสร้าง supply chain หมายถึงว่าเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วจอยกันเป็นคลัสเตอร์ได้ ผมมองว่าก็โอเคครับ
ในด้านการส่งออกและผลิตล่ะคะ บ้านเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ส่งออกหุ่นยนต์นะครับ เอ่อหรือว่าการส่งออกระบบอัตโนมัติเนี่ยผมผมจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ คือถ้าเป็นเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องของระบบอัตโนมัติเนี่ยผมมองว่าโดยโดยความสามารถของประเทศไทย SI ไทยเนี่ยระดับเทคโนโลยีในอาเซียนเนี่ยไม่ได้เป็นรองใครอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันที่จริงเนี่ยเราเราทำการส่งระบบอัตโนมัติออกไปในภูมิภาคอาเซียนไปตามโรงงานที่ผลิต รถยนต์หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในอาเซียน รวมถึงอินเดีย รวมถึงปากีสถาน รวมถึง Eastern ยุโรปอยู่แล้วด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบอัตโนมัติเนี่ยผมมองว่าเราทำของเราอยู่แล้ว แต่ว่าในเมื่อในเรื่องของหุ่นยนต์เนี่ยการส่งออกหุ่นยนต์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องมองละเอียดขึ้นนิดนึง คืออันแรกเนี่ยถ้ามองว่าเป็นการประกอบหุ่นยนต์ คือนำนำ ซี เค ดี เข้ามาแล้วประกอบภายใต้แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเพื่อส่งออกเนี่ยผมมองว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ไม่ยากนัก แต่ว่ามีข้อแม้ว่า cost competitive นะฮะเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าเขาย้ายฐานมาประกอบที่นี่ ถ้าต้นทุนของเราค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยทำให้แบรนด์มันยังแข่งขันได้เนี่ยผมมองว่าทิศของการประกอบ ซี เค ดี ออกไปเนี่ยก็ยังเป็นทิศที่เป็นไปได้ง่าย แต่ถ้าจะมองว่าเป็นผู้ผลิตและประกอบผลิตหุ่นยนต์และส่งออกไปเลยเนี่ยอันนี้ภายใน ห้า ปีอย่างที่เป็นคำถามเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องมองละเอียดนิดนึงเพราะว่าการที่จะทำหุ่นยนต์ภายใต้แบรนด์ตัวเอง อาจจะต้องมีความพร้อมตั้งแต่การออกแบบ การผลิต servo motor การผลิต controller การผลิตหลาย ๆ มุมให้พร้อมเพื่อที่จะไปแข่งกับแบรนด์ระดับโลกที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะทำให้เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องวางแผนอย่างละเอียดและทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง อันนี้จะมีความยากกว่าครับ
ในด้านการสนับสนุนจากภาครัฐล่ะคะ อย่างเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีการออกมาตรการส่งเสริมการยกระดับสู่ Industry สี่จุดศูนย์ แต่ว่าไม่มีข้อบังคับใช้เรื่องของ Local Content ตรงนี้จะส่งผลยังไงบ้างคะ
เอ่อ จริงๆ อันนี้ก็ก็ผมคิดว่าภาคภาครัฐ ของไทยภาครัฐบาลไทยเนี่ยก็เห็นความสำคัญของภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามที่เรียกว่าจะมีนโยบายเรื่องจะส่งเสริม SI ไทย System Integrator ไทยให้ให้เข้มแข็งขึ้น ก็เลยมีนโยบายผ่าน บี โอ ไอ ออกมาเรื่องการสนับสนุนเนี่ยทีนี้ถ้ามีการยกเว้นเรื่องพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ก็น่าจะเป็นเรื่องที่รัฐบาลคงจะมองเห็นอะไรใหม่ออกมา ถามว่ากระทบไหมก็น่าจะกระทบเพราะว่า จริงๆความตั้งใจเบื้องต้นเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้มี SI ไทยขึ้นมาประมาณสัก สองพัน บริษัท เพื่อจะจัดการขบวนการ automate Automation ภายในประเทศให้เก่งมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่านโยบายที่ออกมาแล้วยกเว้นเนี่ยทำให้ SI ไทยเนี่ยมีความ ไม่เข้มแข็งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นการทำให้การสนับสนุน SI ไทยเนี่ยก็จะด้อยลงแข่งขันได้น้อยลง ก็ก็กระทบโดยตรงครับครับผม ครับ
อันนี้กำลังส่งสัญญาณให้ภาครัฐจะต้องทบทวนเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
เหนือภาครัฐเนี่ยผมก็มองอย่างที่บอกว่าบอกไปสามจุดนะฮะว่าอันที่หนึ่งทิศเอาให้ชัด นโยบายเอาให้ชัดว่าจะสนับสนุน SI ไทย จะต้องทำอย่างไรเอาให้ชัด อันที่สองคือว่าวิธีปฏิบัติที่ บี โอ ไอ อ่ะซึ่งอันนี้มันสนับสนุนทั้งภาคผู้ประกอบการด้วยแล้วก็ SI ด้วย แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องวิธีปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะเข้าใจยากแล้วก็ปฏิบัติได้ช้า แม้จะมีทาง คอ ก็คือ Center of Robotic Excellence เข้ามาช่วยแล้ว ก็ยังบางครั้งบางคราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ยังช้าอยู่นิดนึง อันที่สามก็คือเรื่อง speed ของภาครัฐนะฮะคือการจะผลักทั้งทิศทางและวิธีปฏิบัติเนี่ยก็ต้องมี speed ผลักมันสองอย่างให้เกิดขึ้นเร็วด้วย ไม่เช่นนั้นเนี่ย ภาคอุตสาหกรรมที่มีอยู่หลายหมื่นโรงอ่ะเป็นแสนโรงอ่ะซึ่งสิทธิประโยชน์หรือว่าทิศทางหรือโมเมนตัมที่มันควรจะเกิดขึ้นอ่ะบางครั้งรอแค่วันเดียวหลายๆหมื่นโรงรอพร้อมกันก็เป็นค่าใช้จ่ายมหาศาล หรือว่าถ้าเดินหน้าได้เร็วอีกวันหนึ่งก็เป็น opportunity ที่เกิดขึ้นมหาศาลเหมือนกันนะฮะมันก็เลยเคยอยากจะเน้นเน้นประเด็นนี้ว่าถ้าช่วยกันทำตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศมากขึ้นเร็วขึ้นด้วยครับ